สวัสดีครับ วัน กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับเราช่องเอลไลครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้กันนะครับ แช็กกี้ของ NECA นะครับขนาด แช็กกี้ มาครับมา เตรียมแกะกันได้เลยนะครับ มาดูกัน ข้างในมีอะไรบ้าง แกะตัวก่อน จะมีนี่ว่าที่เราจะได้มา จะมี มีดนะครับ ตัวแช็กกี้ มีมีดแค่สองอันกับไม้เบสบอล ตัวนี้เป็นค้อน ของกุดกลาย ผมจะเซอร์หน่อย กี่ เรามาดูวัดขนาดของ ตัวละครของตัวอื่นนะครับ อย่างแซมนะครับ ตัวขนาดใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมาก เรามาดูมิดฟิต ตัวนี้ รู้สึกจะใหญ่ไป นี่ครับ ตัวขนาดก็ใกล้เคียงกับแซมแต่เล็กนิดหน่อยเพราะเป็นเด็กแต่ก็เป็นเด็ก เป็นฟิต โอเคครับ แล้วก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ เราไปดู ดีเทลกันอีกรอบหนึ่งในคลิป ต่อไปนะครับ ครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนโดย น้องพิชยะสิริประเสริฐกุลที่โดเนทใน 5 บาทนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามคลิปกันเราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรารีวิวนะครับ แล้วพบกันนะครับช่อง Lawlite สวัสดีครับ